นั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
สวัสดีครับ FC อจดทุกท่านครับ ห่างหายกันไปนาน
น้องมีผู้บ่าวยัง
กลับมาแล้วนะครับ
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
ประจำงวดที่ 1 กรกฎาคม 2564 ว่ากันไปตามสูตรนะครับ
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอ เธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอ
8 0 7 3 5 อาจจะเหน็บ 2 ไว้สักนิดด้วยก็ได้นะครับมันอยู่ในสูตรแต่ต้องคัดออกไป
ฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมา แม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดหมอนอยากกอดเธอ
โอ
เคย้มีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน
ย ผลมา หา 7 ไว้ใส่สักนิดก็ดี
ยังคิดถึง
พอได้มั้งเข้าสักทีเถอะ
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า10บรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดถามหากัน ขอบพระคุณมากๆครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆขอบคุณมากครับ
ตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจา แม้กาลเวลา บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้